และนี่นะครับคือเรื่องราวนะครับของชายผู้โชคร้ายที่ติดอยู่บนเรือนานถึง 4 ปีนะครับและเรานะครับสามารถมองเห็นได้จาก Google Map ด้วยนะครับคือเรือลำนี้เลยนะฮะ จริงๆแล้วนะครับผู้ชายคนนี้นะครับเขาไม่ได้ติดอยู่บนเรือแบบว่าเหมือนติดอยู่บนเกาะไปไหนไม่ได้อะไรแบบนั้นนะครับแต่ที่เขาติดอยู่บนเรือเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยครับมีปัญหาด้านกฎหมายนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถเดินทางออกจากจุดตรงนี้ได้นะครับและทำให้เขาต้องอาศัยอยู่บนเรือลำนี้นะครับนานถึง 4 ปีนะครับท่านผู้ชมที่นี่นะครับก็ตั้งอยู่ใน ช่องเข้าคลองสุเอซนะครับเป็นทางเข้าทางออกพอดีนะครับอยู่ใน อียิปต์นะครับท่านผู้ชมซึ่งบรรยากาศแถวนี้เป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองหา Street View ลงไปดูให้นะครับว่าวิวเวิลด์บรรยากาศมันเป็นยังไงนะครับมันก็จะมี Street View อยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะบรรยากาศก็จะเป็นทะเลทรายนะครับอียิปต์นะฮะบรรยากาศดูฝุ่นๆนิดนึงแบบนี้นะครับเราลองหามุมที่มองเห็นทะเลนะครับสักจุดหนึ่งนี่จุดตรงนี้ได้นะครับนี่ตรงนี้ นี่ครับก็วิวมองออกไปเนี่ยก็จะมีเรือขนสินค้ามากมายนะครับสุดลูกหูลูกตาอะไรแบบนี้นะครับเป็นทางเข้าของคลองสุเอซท่านผู้ชมคลองเล็กๆตรงนี้นะก็จะนำพาทะลุมาที่ ทะเลดำตรงนี้นะครับที่เป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นการก็จะทะลุไปหาหลายประเทศในส่วนตรงนี้ได้เป็นช่องทางในการขนส่งที่สำคัญมากๆนะครับและนี่นะครับคือเรือที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับต้องอยู่อาศัยที่นี่นานถึง 4 ปีนะครับชายผู้โชคร้ายคนนี้นะครับมีชื่อว่าโมฮัมเหม็ดไอชานะครับเป็นกะลาสีเรือชาวซีเรียที่ทำงานอยู่บนเรือบรรทุกสินค้าของบาเลนนะครับมีชื่อว่า MVAman นะครับเขานะครับถือว่าเป็นกะลาสีที่โชคร้ายเอามากๆเลยนะครับหลังจากที่เรือของเขานะครับได้มาจอดที่ชายฝั่งของประเทศอียิปต์นะครับในเดือนกรกฎาคมปี 2017 นะฮะและได้ถูกเจ้าหน้าที่กักเอาไว้นะครับทำให้เรือเนี่ยไม่สามารถแล่นออกจากท่าเรือในส่วนตรงนี้ได้และสาเหตุที่เรือลำนี้ไม่สามารถแล่นไปไหนได้เนี่ยก็เพราะว่าเขามีปัญหาด้าน ความปลอดภัยไม่ได้มาตรฐานนะครับและนอกจากนั้นยังมีใบรับรองการตรวจเรือเนี่ยหมดอายุนะครับจึงทำให้เรือลำนี้ต้อง ติดอยู่ตรงนี้นะครับตามปกติแล้วปัญหาในลักษณะนี้นะครับก็สามารถแก้ไขได้ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับแต่ณตอนนั้นนะครับเจ้าของเรือเนี่ยเขากำลังประสบปัญหาเรื่องการเงินอยู่จึงทำให้เขาไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับทำให้กัปตันเรือชาวอียิปต์เนี่ยได้ขึ้นฝั่งนะครับแล้วหายตัวไปเลยนะครับเรียกว่ากัปตันหนีนั่นเองนะครับในทางเทคนิคแล้วนะครับโมฮัมหมัดเนี่ยที่เขานะครับทำงานเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่บนเรือนะครับจึงถูกแต่งตั้งให้กลายเป็นผู้พิทักษ์เรือของเรือลำนี้นะครับหลังจากที่เขานะครับได้ลงนามในเอกสารของศาลท้องถิ่นในระหว่างที่เขาเซ็นไปเนี่ยเขาไม่รู้เลยนะครับว่าชะตากรรมของเขาหลังจากนี้นะครับต้องพบเจอกับอะไรนะครับและเมื่อไม่นานมานี้นะครับโมฮัมหมัดนะฮะได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวอย่าง BBC นะครับว่าระหว่างที่เขาเซ็นนะครับเขาไม่รู้นะครับว่าการเป็นผู้พิทักษ์เรือเนี่ยตามกฎหมายของ MVAman เนี่ยคืออะไร และเมื่อเขาเซ็นเอกสารไปเนี่ยจึงทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถไปไหนได้เลยนะครับและพาสปอร์ตของเขาเนี่ยยังถูกยึดโดยเจ้าหน้าที่ชายฝั่งอีกด้วยนะครับหลังจากที่เขาเซ็นเอกสารนะครับหลังจากนั้นประมาณ4เดือนเนี่ยลูกเรือคนอื่นๆที่อยู่บนเรือนั้นนะครับก็ได้ทยอยออกจากเรือไปจนหมดนะครับเหลือเพียงเขาไว้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับที่ไม่สามารถออกไปไหนได้เพราะกฎหมายได้กำหนดไว้ว่าเขาจะต้องอยู่กับเรือจนกว่าเรือลำนี้จะถูกขายหรือมีคนมารับหน้าที่แทนเขาและนับตั้งแต่นั้นตลอดระยะเวลากว่า4ปีนะครับที่โมฮัมเหม็ดต้องใช้ชีวิตอยู่บนเรือที่ไม่สามารถแล่นไปไหนได้และไม่มีสาธารณูปโภคพื้นฐานใดๆเลยไม่มีข้อมูลด้วยว่าเขาจะต้องอยู่ที่นี่ไปอีกนานแค่ไหนในทุกๆวันโมฮัมเหม็ดเนี่ยต้องอยู่บนเรือร้างที่เต็มไปด้วยหนูแมลงสาบและยุงในตอนกลางคืนนะครับเขาทำได้แค่เฝ้ามองเรือผ่านเข้าออกไปมานะครับในคลองสุเอซที่เขามองเห็นอยู่ใกล้ๆนะครับเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยนะครับเขาจะได้กลับไปยังบ้านเกิดของเขาอีกครั้งหนึ่งและในเดือนมีนาคมปี 2020 นะครับมีเหตุการณ์ที่เรือที่เขาอาศัยอยู่เนี่ยนะครับถูกพัดออกจากชายฝั่งนะครับไปไกลหลายกิโลเลยนะครับก่อนที่เวลาต่อมาเนี่ยเรือของเขานะครับก็ได้ลอยกลับเข้าหาชายฝั่งเนี่ยห่างจากชายฝั่งไม่กี่ร้อยเมตรนะครับก็คือภาพที่เราเห็นอยู่นี่เลยนะครับนี่คือเรือหลังจากที่มันโดนพัดออกไปหลายกิโลเมตรนะครับคือมันโดนพัดออกไปแล้วมันถูกพัดเข้ามาตรงนี้นะครับนี่คือภาพหลังจากเรือโดนพายุแล้วลอยกลับมาที่ชายฝั่งนะครับโมฮัมเหม็ดนะครับมองว่านี่คือประสงค์ของผู้เป็นเจ้านะครับที่อนุญาตให้เขานะครับได้ว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งเพื่อหาอาหารและชาร์จโทรศัพท์มือถือได้อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดเขายังลอยเท้งเต้งอยู่ในกลางทะเลนะครับเขาอาจจะไม่มีชีวิตรอดแล้วก็เป็นได้นะครับและสิ่งที่เราจะยืนยันคำพูดของโมฮัมเหม็ดนะครับว่าเรือลำนี้นะครับถูกพัดไปจริงเนี่ยก็สามารถพิสูจน์ง่ายๆโดยการใช้ Google Earth Pro ในการย้อนเวลานะครับในปี 2021 เนี่ยเรือก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราย้อนมาในปี 2020 เรืออยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหม เราลองย้อนกลับไปในปี 2019 เรานะครับจะพบว่าปี 2019 นะครับไม่มีเรืออยู่ตรงนี้นะครับจนกระทั่ง ปี 2020 เดือน พฤศจิกาเนี่ยนะครับเรือลำนี้นะครับก็ได้มาจอดอยู่ตรงนี้นะครับจนถึงปี 2021 เลยนะครับ และคิดว่าณปัจจุบันนี้เรือลำนี้ก็ยังคงอยู่ตรงนี้อยู่นะฮะและจากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็คิดว่ากะลาสีคนนี้ก็คงอาศัยอยู่ในนี้แหละท่านผู้ชมดีไม่ดีขาวๆนี้อาจจะเป็น คนเดินอยู่ก็เป็นไปได้นะครับหลังจากที่ใช้เวลามากกว่า 4 ปีเลยครับตอนนี้นะครับเราต้องร่วมยินดีนะครับเนื่องจากนายโมฮัมเหม็ดคนนี้นะครับเขาได้รับอนุญาตให้บินกลับไปบ้านเกิดเพื่อไปหาครอบครัวและเพื่อนๆเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับในขณะที่ทางบริษัทที่เป็นเจ้านายของโมฮัมเหม็ดเนี่ยได้กล่าวว่าพวกเขาพยายามช่วยเหลือกะลาสีชาวซีเรียคนนี้มาตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยสักครั้งหนึ่งแถมเขายังตำหนิไปยังตัวนายโมฮัมเหม็ดเองด้วยนะครับว่าเขานะครับดันไปเซ็นเอกสารที่เขาไม่เข้าใจนะครับและไม่คิดให้ดีก่อนและนี่นะครับก็คือเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ต้องอาศัยอยู่บนเรือนานถึง 4 ปีนะครับและมันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าระบบยุติธรรมนะครับที่ควรจะเป็นธรรมเนี่ยกลับไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับเขาเลยแม้แต่น้อยนะครับหวังว่าคุณกราศีคนนี้จะกลับบ้านเกิดแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับขอบคุณข้อมูลจากเว็บเพชรมายา .com ด้วยนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับเรื่องราวนะครับของชายที่ต้องอาศัยอยู่บนเรือนานถึง 4 ปีนะครับเรื่องราวนี้ผมว่ามันสร้างเป็นหนังได้เลยนะครับระหว่าง 4 ปีเขาต้องพบเจออะไรเรื่องราวบนเรืออีกมากมายแน่ๆเลยนะครับนอกจากพายุที่เขาพบเจอแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาอะไรอีกมากมายนะครับระหว่างที่เขาอาศัยอยู่บนนี้เขาเอาชีวิตรอดได้อย่างไรเขากินอะไรเขาต้องเดินเข้าชายฝั่งมาเพื่อหาของกินและเขาใช้เงินที่ไหนอะไรอีกมากมายเลยนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะชอบเรื่องราวเรื่องนี้กันนะครับเราก็ให้กำลังใจคุณโมฮัมเหม็ดด้วยนะครับวันนี้เราขอตัวลาไปแล้วนะครับใครชื่นชอบรายการแบบนี้ที่จะมีให้ดูในทุกๆสัปดาห์เนี่ยสามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับรายการพิกัดลึกลับครับสวัสดีครับบ๊ายบาย